มากเลยนะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มกันนะคะ กล่องสุ่มสกุชชีพแล้วก็
โทมัส
ลาบูบูนะคะ
โอ้ ฆ่าคนได้
นี่ค่ะ
ดูตอนที่เหลือสิ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง
เราจะมาแกะ
ต้องอยู่นิ่งสักแป๊บนะ
ทุกคนให้
ได้แล้ว
แกะอันไหนก่อนนะคะ
รีบทำหน่อย สิ่งที่ต้องใช้ก็คือไกล
อันนี้ใช่ไหมคะ
โลกถึงไฟเยอะ
อันนี้คือสกุชชีพนะคะสโลมากติดมือด้วย
ๆเต็มแล้ว ต้องใช้
ติดมือแต่สโล
จะต้องปิดฝาก่อน
จริงนะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงหน่อยนะคะ เพราะเราบีบค่ะ
ทำสิ่งปกติ น่าจะไม่ติดที่สุดแล้ว
นี่
ด้วยกันไม่ขอบเลยอะ
อันนี้ก็คือลาบูบูนะคะ
ดีจังเบลล่ามีแปรงไม่เยอะเลยฝีมือฉันก็เป็นนุ่มแล้ว
จะได้อันไหน จะได้ ตัวอันไหนก็เลือกเอาเลยค่ะ
อ่าไม่ชินแฮะ
จะได้ตัวไหนเนาะ ได้ตัวสีเฉดจริง
เออ อะไรน่ะเกิดอะไรขึ้นกับศีรษะ
ก็ขยำทิ้งนะคะ
ฉันลอกคราบไปเลยเลอะไปทั้งมือเลยด้วย
เพราะเราชอบอยู่ พี่เราก็นี่นะคะ
ผิวฉันลอกเป็นแผ่นๆ โอ้ เฮ้ยโทมัส เฉยๆตาบอด
อันนี้ก็คือลาบูบูตัวนี้นะคะ
ฉันก็กาว
ตัวเล็ก
แกล้งเฉยๆ
ตัวเล็กมีอันเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลาบูบูตัวเล็กนะคะ
ได้เวลากินซีเรียลแล้ว
ส่วนอันนี้ด้วยค่ะ
วิโทมัสเธอขวางฉันนะ เย่ดูกล้ามแขนฉันสิแข็งปักเลยนะ
แล้วก็อันนี้นะคะ
ใช่ไหมฉันแข็งแรงสุดๆไปเลย
น้องเล็กมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะคะ ปิดอันนี้
เกิดอะไรขึ้นน่ะโทมัสหยุดนะวางนี่ลงเธอทำฉันโมโหแล้วนะ
เนี่ยน้องเล็กเท่านี้เลย
ฉันแค่อยากนั่งกินซีเรียลสงบสงบ
นะเห็นทุกคนไหม
เฮ้เอาช้อนฉันมานะ
ทุกคน
เจ๋งฉันรู้ว่าฉันงอช้อนได้แน่ โอ้ยฉันใช้ช้อนนั้นอยู่นะ
เล็กไหม
เธอแย่ที่สุดเลย ฮะหรือว่าใช้แล้วทำแบบนี้ล่ะ
พี่เราบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
ต้องอย่างไร ใส่ไปด้านในแล้วเกี่ยวไว้กับเชือกนี้
โอ๊ยไอแกเป็นไรเนี่ย
เอาเชือกเข้า
อันนี้ก็จะเป็นลาบูบูคนนะคะลาบูบูคนแต่งงาน
เรียบร้อยแน่นหนาได้เวลาเทซีเรียลกลับลงไปแล้ว
เนี่ย
เรียบร้อยแล้วปิดฝาไว้ด้านบนเหมือนเดิม โทมัสมาช่วยดูหน่อยสิ ฉันมาแล้วได้เวลาแสดงล่ะมาแล้วเธออยากได้อะไรหรอ
เป็นลาบูบูแต่งงานนะคะ
ฉันเปิดฝาไม่ออกเธอเปิดได้ไหมเธอแข็งแรงมากเลยนี่
พี่เราก็หยุดไม่เลย
เหวอ
ไม่หยุดเลยค่ะพี่เราอะ เริ่มจะรำคาญแล้ว
เป็นผล
พี่
จริงๆด้วย วันซักผ้า ดีนะไม่มีอะไรต้องซักเยอะ โอ้กางเกงยีนใช่ใช่คนโปรดเลยล่ะ
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
เรียบร้อยเสื้อผ้าไม่เยอะเท่าไหร่
บ๊ายบาย
เอาแล้วนะ น่าจะใช้เวลาไม่นานนะ โอเค นี่กระโปรงของฉัน
ค่ะ
อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับมันน่ะ เล็กจิ๋วเลย ไม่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 เกิดขึ้นจริงๆเหรอเนี่ย